ร่อนทอง เป็นหนึ่งในตำบลของอำเภอสตึก มีเนื้อที่ประมาณ เก้าสิบหกจุดเก้าแปด ตารางกิโลเมตร โดยมีนายสมจิต พรหมศรี เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลร่อนทอง และมีนายสะอาดชันรำ เป็นกำนันประจำตำบล มีหมู่บ้านทั้งหมด สิบแปด หมู่บ้าน ซึ่งมีนางพิมลรัตน์ วงศ์สุรินทร์ เป็นผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่ที่สอง และยังได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านดีเด่น และรางวัลสตรีดีเด่นอีกด้วย โดยมีผลงานที่ทำก็คือ โครงการธนาคารขยะและการแปรรูปไข่เค็มใบเตย ในส่วนของพื้นที่ป่าไม้ชุมชนภายในตำบลร่อนทอง ได้รับการขึ้นทะเบียนถึงสองแห่งได้แก่ ป่าชุมชนบ้านกระทุ้ม และป่าชุมชนบ้านปรือเกียน ส่วนพื้นที่ป่าไม้ที่ยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียน ได้แก่ ป่าชุมชนบ้านขาม ป่าชุมชนบ้านเสม็ด และป่าชุมชนบ้านหนองน้ำขุ่น
ปราชญ์ชาวบ้าน ประจำตำบลร่อนทอง
หมู่ที่ สิบแปด บ้านโสกคลอง ตำบลร่อนทอง โดยมีอาจารย์สมศรีทองหล่อ เป็นปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งชำนาญด้านการทำการเกษตรอินทรีย์ และการทำเกษตรแบบผสมผสาน ตามแนวคิดการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ และยังเป็นวิทยากรการอบรมให้ความรู้ เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสานให้แก่ชาวบ้าน เพื่อเป็นการส่งเสริมการสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านในชุมชนอีกด้วย การส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่ตำบลร่อนทอง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านกระทุ้มเหนือ ที่นาของนายยุทธพล ทรัพย์อุดม บ้านกระทุ้มเหนือ ที่นาของพ่อสมานปิยวงศ์ บ้านหนองแม่มด ที่นาของพ่อสำเนียง วิ่งพิมาย ร่อนทอง มีทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน มีครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาประจำหมู่บ้านจำนวน สองพันเก้าร้อย ครัวเรือน และใช้น้ำบาดาล สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน แต่ยังมีบางหมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำอยู่ จึงได้ดำเนินการจัดโครงการแก้มลิง เพื่อช่วยให้เกษตรกรได้มีน้ำไว้ใช้ในการบริโภคอุปโภค ทำไร่ทำนา เก็บน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปี นายรังสรรค์กะการดี ผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่ที่ สิบแปด ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการแก้มลิงว่า ผู้ใหญ่บ้านจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวภายในหมู่บ้าน และมีจุดชมวิวที่มองจากหมู่ที่ สิบแปด บนแก้มลิง จะเห็นวิวทั้งเมืองบุรีรัมย์ วิสาหกิจชุมชนในตำบลร่อนทองก็มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ไข่เค็มสมุนไพรใบเตย เปลยวน กระเป๋าสานพลาสติก ธนาคารขยะ และกลุ่มทอผ้าไหมหนองแม่มด มีแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจและอาชีพหนึ่งแห่งคือ สถาบันวิจัยยางบุรีรัมย์ ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบห้า ตำบลร่อนทอง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีบทบาทได้แก่ งานด้านวิชาการ การศึกษาวิจัย การค้นคว้า และการถ่ายทอดเทคโนโลยี ที่เป็นประโยชน์ในการบริหารจัดการด้านยางพาราอย่างครบวงจร อย่างเช่น การปรับปรุงพันธุ์ยางและการพัฒนาระบบกรีดยาง เส้นทางคมนาคมภายในตำบลร่อนทอง ถนนหลายสายที่เชื่อมต่อแต่ละหมู่บ้านยังเป็นถนนลูกรัง เนื่องจากขาดแคลนงบประมาณในการปรับปรุงถนนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตำบลร่อนทองมีระบบสื่อสารที่สามารถเข้าถึงชุมชนได้ อย่างเช่น อินเทอร์เน็ต เครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True เอ ไอ เอส สาม บี บี กสทช ประชารัฐ สื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook ไลน์ และต่อสัญญาณโทรศัพท์เครือข่ายต่างๆ เช่น เอ ไอ เอส True ดี แท็ก และมีหอกระจายข่าวหรือเสียงตามสายประจำหมู่บ้าน และมีเว็บไซต์แจ้งข่าวสารอีกด้วย ตำบลร่อนทอง มีศาสนสถานถึง สิบแปด หมู่บ้าน ซึ่งในวันธรรมสวนะ และวันสำคัญทางศาสนา ชาวบ้านจะมาทำบุญตักบาตรในทุกๆเช้า มีปล่อยนก ปล่อยปลา และสิ่งมีชีวิต ฟังธรรมเทศนา สมาทานศีล การรักษาศีลอุโบสถ การงดเว้นจากการพนันและอบายมุขอื่นๆ ชาวบ้านบางคนอาจจะไปนอนค้างคืนที่วัด และกลับบ้านในวันรุ่งขึ้น